เฉลยข้อสอบสวนชีวพันธุศาสตร์ปี 67 เหลือเวลาแค่ประมาณ 3 เดือนเท่านั้น มาเจาะลึกข้อสอบพันธุศาสตร์สอวนกับพี่กรม พร้อมเทคนิคทำโจทย์ไว เข้าใจเร็วในคลิปเดียว ใครอยากสอบติดสอวนกดติดตามไว้เลย พี่กรมจะลงคลิปใหม่ทุกวัน น้องๆ มีคำถามข้อไหนอยากให้เฉลย คอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่อยากติดสอวน ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ
ข้อสอบสวนข้อนี้ครับถามว่าลักษณะสีเมล็ดของข้าวสาลีถูกควบคุมด้วยยีน 3 คู่ โดยอัลลีล A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่ควบคุมลักษณะเมล็ดสีแดง และอัลลีล A เล็ก B เล็ก C เล็กควบคุมลักษณะไม่มีสี ถ้าจีโนไทป์ใดมีอัลลีลควบคุมสีแดงจำนวนมาก สีของเมล็ดจะมีสีแดงเข้ม ในการผสมพันธุ์ระหว่างจีโนไทป์ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก และ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก ซึ่งมีสีแดงปานกลาง โอกาสที่จะได้ต้นข้าวสาลีที่มีเมล็ดสีขาวเท่ากับเท่าใด จากข้อสอบข้อนี้ครับเป็นการวัดความรู้เรื่อง Polygene Polygene คืออะไร Polygene คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนหลายคู่นะครับ อย่างเช่นในตัวของข้อสอบข้อนี้ครับ ลักษณะของสีเมล็ดข้าวสาลีถูกควบคุมด้วยยีนทั้งหมด 3 คู่ด้วยกัน โดยทั้ง 3 คู่ยีนนะครับ โดยเฉพาะอัลลีลเด่นเนี่ยจะมีลักษณะในการเสริมการแสดงออกทำให้สีของเมล็ดเนี่ยมีสีแดงเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่าเป็น additive effect นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้จากข้อนี้เนาะเขาให้คู่ผสมมานะครับ โดยกำหนดจีโนไทป์ให้เป็นพันทางหรือ heterozygous ทั้งหมด 3 คู่ยีน ได้แก่ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็กนะครับ ผสมกัน A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C เล็ก แล้วถามว่าลูกที่เกิดจากการผสมของคู่นี้ครับ มีโอกาสที่จะได้ออกมาเป็นเมล็ดสีขาวเท่ากับเท่าไหร่เนาะทีนี้จากที่เราวิเคราะห์โจทย์นะครับที่เขาให้มาในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่าอัลลีลเด่น A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการควบคุมลักษณะเมล็ดสีแดง ในขณะที่อัลลีลตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลย A เล็ก B เล็ก C เล็กเนี่ยจะควบคุมลักษณะไม่มีสี กรณีที่จะได้ลูกออกมาไม่มีสีหรือสีขาวต้องมีจีโนไทป์เป็นแบบใดครับนักเรียน แน่นอนเลยน้องๆทุกคนตอบได้ก็คือต้องมีจีโนไทป์เป็น homozygous recessive หรือด้อยแท้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็ก C เล็ก C เล็กนั่นเอง ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาไม่ได้ถามจีโนไทป์ของลูกที่มีลักษณะเป็นเมล็ดสีขาว แต่ถามโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกออกมาเป็นฟีโนไทป์สีขาวเมล็ดสีขาวนั่นเอง ถ้าเกิดน้องๆเนี่ยนะครับมีประสบการณ์ในการทำข้อสอบแบบนี้มาจำนวนมากเนี่ยจริงๆข้อนี้เนี่ยไม่ต้องการคำนวณด้วยวิธีการใดๆ ก็สามารถที่จะคาดเดาคำตอบได้เลยนะครับโอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่กรมจะสอนการคาดเดาคำตอบเนาะก็คือโดยปกติแล้วครับต้นที่มีลักษณะเป็นด้อยแท้หรือ homozygous recessive เนี่ยในประชากรมันมีเพียงแค่ความน่าจะเป็นหรือโอกาสเพียงแค่หนึ่งนั่นเอง ทีนี้แล้วจะเป็นหนึ่งในเท่าไหร่บังเอิญข้อสอบข้อนี้ครับเขาให้ประชากรเท่ากันหมดเลยทั้งทุก choice เลยก็คือ 64 นะครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเอง 1 ส่วน 64 แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าบังเอิญในแต่ละปีเนี่ยครับเด็กๆเขาไม่ได้ให้ตัว ส่วนข้างล่างมาเป็น 64 แล้วเด็กๆจะรู้ได้ไงว่าประชากรทั้งหมดมี 64 นะครับ เดี๋ยวพี่กรมสอนเทคนิคนิดนึงในการคำนวณหาจำนวนประชากรเนาะ ซึ่งข้อนี้เราสามารถใช้สูตรนะครับ 4 กำลัง n ในการหาจำนวนประชากรได้เลย เนื่องจากว่าข้อนี้เนาะคล้ายกับการทดลองของเมนเดลในรุ่น F1 ที่เกิดการผสมตัวเองนะครับ ในรุ่น F1 ที่เมนเดลทำการผสมเนี่ยนะครับ ยีนทุกคู่ยีนนะครับจะอยู่ในลักษณะที่เป็น heterozygote ทั้งหมดเลยนะครับ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ3คู่ยีนเป็น heterozygote เหมือนกับการผสมตัวเองในรุ่น F1 ดังนั้นประชากรนะครับสามารถหาได้จากสูตรนี้ครับ ประชากรเท่ากับ 4 ยกกำลัง n โดยที่ n ครับแทนจำนวนคู่ยีนข้อนี้มีกี่ยีน มี 3 ยีนเนาะ ดังนั้น 4 กำลัง 3 เท่ากับ 64 นั่นเองนะครับ อันนี้คือที่มาของตัวส่วนนะครับ ตัวประชากรตรงนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดเด็กๆจำไม่ได้ว่าทำไมมันเป็น 1 นะครับ ถามว่าแล้วมีวิธีการคำนวณไหมครับ ให้ได้ออกมาเป็น1ส่วน64 ก็มีวิธีการคำนวณเช่นเดียวกัน ก็คือใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนแล้วนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกัน เหมือนทุกๆคลิปที่พี่กรมสอนมานั่นเองนะครับ เรามาลองทำไปพร้อมกันเลยครับ คู่ยีนที่1จีโนไทป์นะครับจากทั้ง2ต้นเนี่ยเป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับ A ใหญ่ A เล็ก ลูกที่เกิดขึ้นมีจีโนไทป์ที่เป็นไปได้ ได้แก่ A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก และ A เล็ก A เล็กนะครับ โอเค ทีนี้เราอยากได้ลูกที่เป็น A เล็ก A เล็กใช่ไหมครับ มีความน่าจะเป็นเท่ากับเท่าไหร่1ส่วน4นั่นเอง1ส่วน4โอเคนะครับอ่ะหาความน่าจะเป็นของยีนคู่ที่2ต่อเลยครับ ยีนคู่ที่2เกิดจากการผสมระหว่าง B ใหญ่ B เล็กกับ B ใหญ่ B เล็ก ดังนั้นลูกที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ได้แก่ B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็กนั่นเอง เราอยากได้ B เล็ก B เล็กครับ มีความน่าจะเป็น1ใน4เราก็เอา1ใน4มาคูณกับคู่ยีนแรกที่หาไว้ก่อนหน้านะครับ ต่อไปครับคู่ยีนที่3คือยีน C นะครับ C ใหญ่ C เล็ก cross กับ C ใหญ่ C เล็กได้ลูกออกมาเป็น C ใหญ่ C ใหญ่ C ใหญ่ C เล็ก C ใหญ่ C เล็ก และ C เล็ก C เล็ก โจทย์ต้องการนะครับลูกที่มีจีโนไทป์เป็น C เล็ก C เล็กก็คือ1ใน4อีกแล้วครับโอเค ดังนั้น1ใน4คูณกัน3ครั้งก็จะได้เป็น1ส่วน64คำตอบก็ได้มาเท่ากับที่ไม่ต้องคำนวณเมื่อกี้เนาะโอเคนะครับถ้าหากคลิปนี้ครับเกิดประโยชน์กับน้องๆนะครับขอหัวใจหรือคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็เซฟคลิปนี้ไว้นะครับไว้ในการทบทวนดูเรื่อยๆแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบเทคนิคดีๆในการทำข้อสอบข้อนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ